สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อบุญข้าวสากสารทลาวเด้อพี่น้องบุญข้าวสากทางอีสาน อันนี้เฮาก็เตรียมของไว้ถ้าใส่ข้าวสาก ว่ามีหยังแหน่มาเบิ่งเด้อพี่น้องบัดนี้ มาดู อันนี้สิเป็นข้าวต้ม อันนี้สิเป็นมันมันเทียน เป็นมะอึหรือฟักทอง เป็นข้าวโพด สิมีข้าวโพด สิมีน้ำตาลก้อน อันนี้ก็เป็นของหวานขนม เฮามีแนวใดใส่ไปแนวนั้นพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ยายแจ่มสิให้มาเบิ่งว่ายายแจ่มได้หยังแหน่ พริกกระเทียมหอม พริกกระเทียมหอม แล้วก็ ถั่ว ถั่วคั่ว แล้วก็ บักเหลี่ยมตินี่เขาเอิ้นหมากเหลี่ยม นี่หมากเหลี่ยม อันนี้หมากเหลี่ยมพี่น้อง อันนี้บักบก อันนี้บักเขียบ บักน้อยหนาหมากน้อยหนา อันนี้กล้วย อันนี้มะนาว อันนี้ข้าวข้าวตอกคนคนอีสานเอิ้นข้าวตอกแตก คนไทยเอิ้นกระยาสารท อันนี้เทียนมันเทียน แล้วก็มันแก้วพี่น้องมันแก้ว มันแก้วแล้วก็แนวอยู่แนวกินเฮามีหยังปิ้งปลา ปิ้งกบ อันนี้ปิ้งกบ อันนี้ส้มงัว นี่ไส้กรอกยายแจ่มขายไส้กรอกเลยใส่ไส้กรอก แนวอยู่แนวกินปลาร้า ปลาร้าพริกกระเทียมอย่าให้ขาดเกลือ เกลือข่อยไปใส่หนึ่งห่ออยู่นี่ใส่เกลือ มีข้าวต้มนำเด้อพี่น้อง นี่เบิ่งรวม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  เบิ่งรวมรวม หนึ่งข้าวต้มสอง ฟักทองสามมันแก้วสี่ สี่ขยาศาสตร์ห้ามะนาวหก น้อยนาเจ็ดกล้วย แปดหมักบกเก้า หมักเหลี่ยม สิบ ถั่วกระเทียมหอมพริก ขนมของหวานแล้วก็น้ำตาลปึกพี่น้องขาดเกลืออีกอย่างหนึ่งปลาร้าได้แล้ว พริกก็อยู่ในนี่แล้ว สิ่งใดที่เฮากินคือเอามาใส่ในนี่ อันนี้คือเท่าที่เฮาหาได้ บัดนี้ห่อข้าวน้อยห่อข้าวใหญ่เด้อพี่น้องไปวัด อันนี้คือห่อข้าวน้อยนี่คือเอาไปให้ เอาไปให้พ่อแม่เฮา ห่อข้าวใหญ่นี่คือเฮาเอาไปวัดนี่ห่อแบบนี้ประเพณีเพิ่นพาห่อ แล้วก็เอาข้าวห่อต่างหากเอา เอาแนวกินใส่ต่างหาก ห่อข้าวอันนี้เฮาไปถวายพระแล้ว ไปถวายพระแล้วเฮาก็สิ เอาไปหาพาข้าวอยู่หม้องต้นไม้ให้พ่อให้แม่เฮานี่คือ นี่คือนอกเหนือจากที่เฮาห่อคือมีของหวานมีส้มงัวมี อ่าทุกอย่างที่เฮามี เอาไปไว้ถ้าห่ออยู่ต้น ต้นไม้ใหญ่เอาขิงนำแหน่ ขิงกับพริก เอาไปห่ออยู่ต้นไม้ใหญ่อันนี้ก็ยายแจ่มขายไส้กรอกก็เอาไส้กรอกไปถวายพระ เด้อพี่น้อง เฮามีแนวใดเฮาก็เอาไว้ในนี้ถวายพระ บัดนี้เฮาก็ไปห่ออยู่ต้นไม้เอ้ยไปหาอยู่ต้นไม้ใหญ่คือห่อข้าวใหญ่เฮาก็ถวายพระ แล้วบัดนี้ อันนี้เพิ่นเอิ้นสาก อันนี้เพิ่นเอิ้นสากเด้อพี่น้องเฮา ยายแจ่มมีจักคนเพิ่นให้เฮ็ดเท่านั้นว่าซั่นว่า อันนี้คือยายแจ่มเคยเฮ็ดมา เรือนยายแจ่มมีอยู่หกเจ็ดคนเฮ็ดสาก เจ็ดอันนี่ เฮาเอาใบตองมาฉีกผ่าครึ่งแล้วเฮาก็ขอดท้ายจั่งซี้ เจ็ดอัน อันนี้ห่อหมากห่อพลูยายแจ่มห่อมื้อวานนี่ บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งการวิธีการห่อไปค่ะ ไป ป้าว่าให้ไปห่ออยู่วัดว่าซั่นไปห่อนำกันว่าซั่นก็เลยสิยกไปห่อนำกัน อันนี้คือคร่าวๆในเครื่องที่เฮาเฮ็ด เบิ่งรวมๆพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็สิย้ายประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงเพลพี่น้องตุ้มๆก็ย้าย ยามมื้อเช้าเราก็ทำบุญใส่บาตรซะก่อนบัดนี้เราก็มาห่อ อ่าข้าวสากไปยาย ไปไปเบิ่งการห่อกันบัดนี้พี่น้อง ป่าบัดนี้พี่น้องไปวัดมื้อนี้ยายแจ่มไปวัดป่าก็สิเงียบๆแหน่จักหน่อยเพราะว่าวัดในบ้าน เพิ่นก็สิคึกคักอยู่เพราะว่าหมู่บ้านเป็นพันหลัง มื้อนี้มาวัดป่าก็สิเงียบๆแหน่จักหน่อย วัดป่าบ่มีคนมาหาแขนๆเอาบุญแขนๆให้ได้บุญนำกันเด้อพี่น้องไปแล้ว
เปล่า
เออ
เปล่าไป
ไปพี่น้องบัดเนี่ยห่อแล้วแล้วเรียบร้อยไปถวายพระบัดนี้ ไปย้ายข้าวสากเฮา
เอาบุญเด
อืม้
อพี่น้องเอ้
อ่ามาเอาบุญนำกันพู้นขี่รถนำก้นกันหลายๆมา
ย บุญนี้วัดป่าพุทธศิลป์เด้อจ้า
มื้อนี้มาวัดป่าสิเงียบแหน่จักหน่อย
มาจ้ากันไทย การบอกพวก ตัวดิ
มีไรเตรียมของอยู่บ่คันไป หลานบ่คันมาส่ง
เออ ไปย้ายญี่ปุ่น
โอ้ยข้าวเพิ่นคืองามแท้
เขาก็งามงาม ฝนก็ดีดี
เนาะจะคืนแล้วห้าหกคืนแล้วเด้นี่แต่ฝนตกนี่
<laughs> ฝนพุทธศิลป์ดีดีเด้อจ้าเด้อตกทั้งยามกลางเว้นยามกลางคืน
ป๊า ด มาอยู่บ้านนี่สามปีบ่เคยเห็นฝนติดต่อกันห้ามื้อจักเที่ยมีปีนี้ล่ะสองรอบแล้ว
ตาดีแน่หมองใดก็เป็นหวยเป็นหาวเบิดเหวเบิด
ป๊าดน้ำขังข้าวเพิ่นแหมพุ่นน่ะ
งาม พายไปทางไหนจาก ทางลูกเล่นป้าอ้อย อ้อยก็งามเขาก็งาม
เอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
มันทางก็จืน
มาวัดป่า ทางจืนมาก พี่น้องขี่ซาเล้งนำก้น
อันนี้ไป เขาก็ตี
กะทอน้ำตั้งอยู่ท้องบ่ได้กิน สิ้นตัวเอ้ยสร้างมาเป็นดอกจังสี ลูกหลานเมียเขาบ่ได้โออา
ปิดปิดเจ็บกัน ตีละครั้ง ตีละครั้งตีของต้องนั่งแม่
น้ำตาไหล ฟังยาวของอยากอายพี่น้องผู้มาถาภาลา
เอาไปไปเอาเอาหนึ่งตัว
ได้
หิรุณดังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนา การร้องไห้ก็ดี การเศร้าโศกก็ดี หรือการร่ำไรรำพันอย่างอื่นก็ดี บุคคลไม่ควรทำทีเดียว นาตังเปตานามัทายะ เพราะการร้องไห้เป็นต้นนั้น ไม่เป็นประโยชน์แก่ญาติทั้งหลาย ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว เอวังติขันติยาตโย ญาติทั้งหลายย่อมตั้งอยู่อย่างนั้น อายัญจะโพธักขินาทินา ก็ทักษิณานุปาทามิแล อันท่านได้ให้แล้ว สังฆามิสุปฏิทิตา ประดิษฐานไว้ดีแล้วในสงฆ์ ทีฆรตังหิตายาสถานาโสปกาปติ ย่อมสำเร็จประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว
ไป ยายไปทางใด ไปบัดนี้พี่น้องยายข้าวสาก
แต่เก่าไปทางพุ่นแหม
ยายน้ำมันนี่ล่ะ เฒ่ากบเจ้ามายายข้าวสากไหมเฮ้ย เอาไปยาย เอาเด้อ พูนทางซุ่มหนึ่งยายไปทางพุ่นเอาไปยายเอาไปยายโลดมีอยู่เจ็ดต้องเอาไปยายเออนั่นล่ะ ไปทางพุ่น มื้อนี้มาวัดป่าสิ คนเงียบๆแน่พี่น้อง แนวกินแนวอยากบ่อึดบ่อยาก อันนี้สากเฮานี่เฮาเอาไปใส่
ไหน เอาไปหาข้าเขาดิ
นี่แหม
ไหน
สากเฮาจั่งซี้ที่เฮาเฮ็ดมาเนี่ย
นี่เด้เขาก็ยังใส่อยู่นี่เด้
ย้ายไปจั่งซี้ติ โอ้ แม่แจ่มเฮ็ดมาน่ะ แต่ละวัดเพิ่นเฮ็ดบ่คือกันพี่น้อง แต่ละวัดทำไม่เหมือนกัน หมดแล้วอารัดเฮ็ดเจ็ดตอง
เฮ็ดหา ต้องเฮ็ดวัดบ้านต้องเฮ็ดวัดป่า
อืมบ่มีไปวัดบ้านติ บ่ได้ไปวัดบ้านซ้ำนะข้อย แยกบ่ได้ โอ้ หอม ไปบายถือปลาแดกหม้องใดหอมหอม มันคือได้ย่างไปไกลแท้ <laughs>
ทุกที่เราหาตรงไหนตรงนู้นไม่เหรอคะคุณเดี๋ยวหาไปดวงก่อน
พี่น้องย้ายแล้วก็เก็บบาดนี้ ไปใส่ให้ใส่หน้า เอาล่ะเปลี่ยนกันเฮา
จะได้บุญเนาะแม่
ย้ายแล้วก็หาเก็บพี่น้องเพิ่นอิ่มแล้ว ไปใส่ให้ใส่หน้าเฮา พอแล้ววะ ใส่ยายไปฮอดใส่มั้ง โอ้หมานแท้หม้องนี้สามตองเลยนี่หมาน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  ได้หลายไป
ในที่สาย เสียวไปใส่อันหน้าทงนั่นน้ำมันจะใส่บุ
บ่มีหลายธงหรอกมีธงเดียวแล้วก็ <laughs> หาผ้าขาวแล้วติอา
อ่ะหาแล้ว
หาใส่พวกเจ้าหาใส่
นอกวัดบ่ไปพุ่น
ไปหานอกวัดติ เดี๋ยวอย่าฟ้าวมายังสิเก็บหมู่นั้นไป ใส่ไร่ใส่นาอยู่ แม่ต่อเรานั่ง เฝ้าพาข้าว อันนี้อั่นหมู่นี้ก็มาหาให้พ่อให้แม่กินต่างหากพี่น้อง
เออ
มีหมากมีพ
ถ่ายไปให้พี่น้องูเบิ่งแหน่ พ่อใหญ่ศักดิ์เลาก็ได้เฮ็ด
กับข้าวกับน้ำ
ผู้ใดบุโอนเงินมาให้เลา
จำปีละว่ากับข้าวกับน้ำมีแจ่วมีส้มงัว
แน่ใครจำปีอยู่ ฮะใครจำปีอยู่ต่างประเทศติ
ปิ้งปลาปิ้งกบแม่นจำปีต่างประเทศ
อ๋อ
สุอย่างสุแนว
แต่กี้เขาเป็นดองกับกับยายแต๋วเนาะ
แม่น กินนำลูกนั่นนำลูกนี่แน่เนาะนี่
เออโอ้ยกินแต่น้ำเมาก็กินบ่เบิด